เพื่อนๆครับนี่คือต้นที่พี่กบเคยพาพี่เจิดพาผมมาดูนะแล้วก็วันนั้นก็มีพี่จอนเดินมาดูด้วยนะครับต้นนี้คือต้นยังไงครับพี่
ที่มันแตกใบอ่อนทั้งต้น
อืม
แล้วก็แตกแขนง
อืม
แต่ก็ออกดอก
นี่ใบพี่ดูที่ใบก่อนใบที่อ่อนตอนนี้เป็นยังไงนะ
เนี่ยใบอ่อนตอนนั้นนี่
อืม
แก่แล้วเทสลาดออกมา
อ๋อ เฮ้ยมันแก่อย่างนี้พี่ทำยังไงหรือมันเป็นอย่างนี้ของมันเอง
สีอ่อนแล้ว ไม่อะ มันเป็นเอง
คือพี่ไม่ได้กดใบหรือฉีด
ไม่ได้ทำ ไม่มี ไม่มีกดใบอะไรทั้งนั้นผมไม่เคยฉีดอะไรทั้งนั้นเลย ผมไม่มีกดใบไม่มีเร่งใบแก่
อ๋อ เดี๋ยวพี่เจิด คือใบมันไม่โตเลย
ไม่โต
เออมันจะ
อ้าว สาเหตุ
เป็น
ผมมองงี้
อืม
สาเหตุไม่โตเพราะอะไรไหม
ครับ
ไปดูในใต้ต้นในต้นไม่ไปดูในต้น
อ่ะ ดูตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อน
อ่ะ แต่วันนี้
เออ
ใบที่อยู่ยอดจะใหญ่แต่ใบที่ออกตรงเป็นแขนงจะเล็ก
ครับ เออก็คือมันไม่โตมันก็มันควบคุมตัวเองหรือเปล่า มันเหมือนพืชนะมันควบคุมตัวเอง
ผมว่า งี้ อาหารน่าจะ ไปอยู่ที่ดอกเยอะก็ดอกเต็มต้น
อ๋ออ้าวดอกเต็มต้นเอาไปดูที่อ้าวแล้วทีนี้ตอนไหนพี่บอกว่า
ผมถึงบอกไง ดอก
ให้ไปดูข้างในเป็นไงข้างในเป็นไงเป็นไง
นี่ปลายเอาออกไปแล้วนะแต่ดูนี่มองไปข้างบน
อ๋อ โอ้โห
นี่ปลายผมก็ออกแล้วนะ
อ่า
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
อ่า
ปลายออกจนแห้งแล้วนี่เห็นไหม
โอ้โห
นี่ ผมเอาออกแล้วนะ
อ่า
นี่
โหนี่แขนงก็ยังอยู่
แล้วดู เนี่ยแขนงผมไม่ออกเลยเนี่ยเห็นไหม
เออ ครับ
แขนงอ้าวที่ผมบอกว่า
อืม
แขนงอ่ะที่คิดเองว่าทำไมแขนงน่าจะดีกว่าใบเพราะ สังเกตอะไรไหมครับเนี่ย แขนงใบใหญ่ใบมันใบสวย
อ่า
ใบนอกใบใหญ่สู้ใบแขนงไม่ได้
เออนี่เห็นไหม
อ้าวเห็นไหม
เนี่ย
เนี่ยดู อ้าวเห็นไหมใหญ่นี่ดูใหญ่ไหม
อ๋อ อ๋อ
แล้วนี่แล้วดูแขนง แล้วก็มีดอกเห็นไหมนี่แขนงดอกแขนงดอก
โอ้โห นี่
นี่แขนงแล้วก็ดอก
นี่
เนี่ยดอกแขนงเนี่ย
อืม
ผมต้องบอกว่า
อืมโอ้นี่นี่นี่เนี่ยพี่แป๊บ
เราไม่รู้หรอก แต่ผมคิดเองว่าถ้า แขนงเยอะน่าจะดีแล้วถ้ามีแขนงน่าจะดีแล้ว
อืม แล้วเดี๋ยว
ถ้าไม่กลัวแมลง
พี่กบขอซูมนิดนึงนะ
ซูมไปเลยครับเต็ม
ขอซูมนิดนึง
ข้างบนนู่น ดูเป็นก้อน
โอ้เนี่ยแขนงก็เยอะนะแขนงเยอะมาก
ก็ ตั้งแต่วันนั้นนะที่มาถ่ายว่าใบอ่อนใช่ไหม
เออ
แล้วผมบอกว่าที่ผมจะเติมผมไม่เติมเพราะผมมีฟอร์มตาดอกแล้วใบอ่อนออก
เออ
ผมก็เนี่ยเฮ้ยใบอ่อนออกเพราะฉะนั้น
อ๋อ
คำว่าใบมีใบอ่อนแล้วไม่มีดอกผมก็เลยบอกว่ามันใช้ไม่ได้กับทุก ทฤษฎีแล้วของผมมีใบอ่อน
อืม
ก็มีดอกมีแขนงก็มีดอก
อ๋อ
ซึ่งมันออกพร้อมกันทั้งต้น
อันนี้เรื่องจริงนะเพราะเรามาดูของจริงแล้วมันออกอย่างนี้จริงๆแล้วก็
ต้นนู้นก็เหมือนกัน
ไม่ได้ว่าเราพูดอย่างเดียวเนาะว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่านี่คือมันของจริงพี่กบทำให้เพื่อนๆดูกับต้นนี้จริงๆแล้วมันออกดอกทั้งต้นแล้วก็ต้นนี้นะแขนงมาแล้วก็ใบอ่อนมาตอนนั้นมาเยอะมาก
ต้องไปดูคลิปตอนนั้นเลยจะเห็นเลยว่าเป็นหางปลาทูทั้งต้น
เดี๋ยวพี่กบจะฝากลิงก์คลิปนั้นไว้ใต้คลิปนี้ด้วย
จะเห็นว่านี่ แล้วดูต้นนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเต็ม
นี่เมื่อ นี่ นี่ฮะนี่เพื่อนๆนี่ใบอ่อนที่เคยเป็นใบอ่อน
ใช่ตอนนั้นที่มันไปอ่อนเห็นไหมเพสลาดนะ
นี่เคยเป็นใบอ่อน อ๋อนี่ฮะ
แล้วดู
มันก็ไม่ได้เยอะอะไรใบอ่อนมาก็ใบไม่ใหญ่นะข้างนอกแต่ว่า
แล้วดูดอกมันแล้วดูดอกมัน
โอ้โห
มองขึ้นไปครับ
โอ้โห
มันทั้งต้น
เนี่ยเพื่อนแล้วก็นี่
เนี่ย มันทั้งต้น
เดี๋ยวกบ โอ้โห
เนี่ยแขนงผมไม่ได้เอาออกเลยนะมาดูได้
โอ้
เนี่ย
โห
ไม่ได้เอาออกเลยนะแขนงผมอะ
โอ้
ผมไม่ยุ่งเลย
อ๋อ
นี่แขนงผมไม่ยุ่งเลยไหมตอนนี้ที่ออก แล้วดูผมออกแบบเนาะ
โอ้โหนี่แขนงไม่ได้ยุ่งเลยนะเนี่ย
ไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งเลย
นี่
เห็นไหม
แล้วดอกนะดอกปนแขนงเต็มไปหมดเลย โอ้ เดี๋ยวเพื่อนๆนะฝากติดตามนะว่า
ร อว่าจะเป็นลูกขนาดไหน
ลูกมันจะ
จะเป็นยังไงใช่
อยู่ไหมมันจะเอาลูกอยู่ไหม
แล้วลูกจะเป็นยังไง
เป็นยังไงเนี่ยแขนงเต็มเลยนะพี่เจิดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเจิดนี่
ใช่ ใช่ใช่เต็มเลยเนี่ยลูก เนี่ยนี่พี่กบมาดูนี้
คือต้นนี้จุดนี้นะพี่เจิดว่าจะลาด05234 อีกรอบแล้วบอกว่า
ที่ว่าจะเพิ่มแล้วเราไม่ได้เพิ่ม
ไม่ต้องเพิ่มแล้ว
นี่ผมให้ดูแขนงนี้เห็นไหมพอเขาหมดอายุเขาแห้งเอง
อ๋อพี่อย่าเพิ่ง
นี่ เห็นปะ
อ๋อ
นี่เขาหมดอายุเขาแห้งเขาไปเองนี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เห็นปะ
คือไม่ต้องตัดออกเลย
ผมไม่ได้ตัดมัน
ไม่ตัด
เห็นไหมพอมันหมดอายุมันจะแห้งไปเองเนี่ย
เออหมดคือธรรมชาติพอหมดความจำเป็น
ชัดๆ เนี่ย นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
นี่
เห็นปะ เนี่ยพอหมดเขาก็ทิ้งใบทิ้งกิ่ง
โอ้นี่
ใช่ไหม ไอ้ที่ยังอยู่ก็อยู่
ยังอยู่ก็อยู่
ไอ้ที่หมดก็เดี๋ยวทิ้งใบทิ้งกิ่งตัวเองเห็นไหม
นี่ โอ้โหนี่อ่ะเดี๋ยวไปกบซูมอีกรอบหนึ่งนะทางนี้ โอ้โห
รอดูลูกครับรอดูลูก
โอ้โห นี่มันมาแบบนี้
เนี่ยมันมาอย่างนี้
โอ้โหรูดทิ้งเลย
มันนี่อันนี้มันปลายแล้วเพราะกิ่งมันเล็กนี่
ตายแล้ว อ๋อ
แค่ช่วงนี้ก็พอแล้ว
พอแล้วแล้วมันมีแห้งด้วยนะพี่เจิด
ก็มีแห้งเพราะว่า
มันเยอะจัด
มันเยอะใช่ไหม
มันเยอะจัด
มันเยอะ
โอ้โหมันเยอะจัด
ใช่มันก็มี น้ำมันก็ไม่พอกินเลยความเยอะของมัน
ไม่พอ
ใช่ไหม
แล้วก็บริเวณโคนเพื่อนดูแบบนี้เลย
ใบเต็มหมดเลย
ใบเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ
น่ะ
้
นั่นก็แขนงเต็มเห็นไหมทั้งใบอ่อนแล้วก็ดูดอกเหมือนกัน
นี่ นั่น นะ ใบอ่อน คือของพี่เจิดเนี่ยใบอ่อนเต็มสวนนะครับแล้วก็มีดอกเต็มสวนเลย
ใช่ มีหมด
มีทุกต้นเลย
แล้วรอหาลูกแล้วกัน นี่เหมือนกันดูแขนง
เนี่ย
ไปยังเพสลัดแล้วดูต้น
นี่ มันยังเนี่ยแขนงที่ว่านั้นตอนนี้มันเพสลาดแล้ว
ใช่ตอนนั้นเนี่ยมันเพสลัดแล้วดู
อ๋อ โอ้โฮ เนี่ย
ลูกข้างบน
โอ้โฮ
แล้วทุกกิ่งนะดูขึ้นไป
โอ
เนี่ยแล้วแขนงแล้วดูแขนงในใบมันสวยกว่าใบนอก
้ อืม เนี่ยแขนงในอะใบสวยกว่า
แล้วเราจะ ผมยิ่งเสียดายไงว่า
เออ
เฮ้ยในเมื่อใบมันสวยมันใหญ่
เราจะตัดแขนงไว้ทำไม
เราก็
เก็บไว้เลี้ยงลูก
เลย เราก็เลยเอาไว้นี่นะ
อืม
ดูที่จะเป็นยังไงปีนี้
อืม
ไม่ยุ่งแขนงเลยอะไรเงี้ย
โอ้โฮ
<chuckles>
โอ้โฮ โอเคนะ วันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งที่พาชมแบบของจริงๆเนาะว่าแขนงก็มาใบอ่อนก็มา
ครับ ดูตั้งแต่ตอนเป็นหางใบอ่อนหางปลาทู
อา
แล้วฟอร์มตาดอกกำลังจะออก
ครับ
จนใบเพสลาด
ใช่
ดอก มาเป็นมะเขือพวงเล็กเหยียดตีนหนู
ครับ
เดี๋ยวรอดูตอน
อืม
ดอกบานเป็นลูก
ครับ มาดูกัน
ดูว่าจะเป็นยังไง
ดูเพื่อ
ไม่รู้
นะเพื่อนๆ ดูเพื่อเป็นความรู้นะ
เอาเขาเรียกอะไรเอาไปดูกับของเรา
เพื่อนๆ อืม
ของสวนเราว่า เฮ้ย ทุกพอใบอ่อนออกปุ๊บ เราต้องฉีดเร่งใบแก่เลย
แต่พี่เจิดไม่ได้เร่ง
ใช่ผมพูดถึงว่าคนอื่นเฮ้ยจำเป็นต้องฉีดเร่งใบแก่เลย ก็ของผมไม่ได้เร่งใบแก่
แต่มันก็ใบแก่ของมันเอง
ก็สมมุติว่าของใครที่ มีใบอ่อนออก10ต้น เร่งใบแก่สัก5ต้นลองไม่เร่งสัก5ต้นสิ
ลองทำดูสิ
ลองดูดิก็ผมไม่ได้เร่งใบแก่
เออ
ของผมก็ออก
เออ
ทำไมของคนอื่นจะออกไม่ได้ก็ผมไม่ได้มีอะไรพิสดารไปจากคนอื่น
ใช่ พี่เจิดไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พิสดารไปอื่นผม ใช้น้อยกว่าคนอื่นซะอีกผมยังออกอ่ะคนอื่นผมว่าได้ใช้มากกว่าผมหนึ่ง
อืม
90% ต้องใช้8 24
อืม
ใช้สูตรเสมอแล้วยังใช้ตัวอื่นอีก
อือๆ อืม
ของผมไม่มีผมใช้น้อยกว่าอีก
อืม
ผมยังออกเพราะฉะนั้นของคนอื่นอ่ะใช้มากกว่าผมอ่ะก็ต้องออก
อืมใช่
ถูกไหมครับ
ๆ ๆ แต่มันต่างกันที่เงินในกระเป๋า
ก็แค่นั้นเอง ใช่มันต่างกัน
ใครควักมากกว่ากัน
ตรงนั้นว่าคุณลงทุนอะไรเราลงทุนอะไร
อืม
ไม่ใช่ว่า เคมีไม่ดีผมบอกแล้วอาจารย์5คนของผมเคมีหมด
อา ครับ
ดีหมดประสบความสำเร็จหมด
อืม
ผมก็ไปเอาวิชาจากอาจารย์ผมมาแหละแต่ผมไม่มีตังค์เหมือนอาจารย์ผมก็มาใช้
อืม อืม
อินทรีย์ปุ๋ยหมักใช้แค่นั้นเอง
คือทุเรียนพี่เจิดเนี่ย
แล้วเราก็มีได้แค่นั้นเอง
เหมาะสำหรับคนไม่ค่อยมีตังค์และเหมาะสำหรับคนที่อยากจะ
<chuckles> ทุนน้อยๆแล้ว
save ต้นทุน
อยากปลูกทุเรียนแล้วไม่มีตังค์
อยากปลูกทุเรียนไม่ค่อยมีตังค์
ผมก็จะพูดต่อนิดนึงว่าถ้ามีตังค์อ่ะ ผมไม่ปลูกทุเรียนหรอกผมซื้อทุเรียนกิน
<laughs>
แต่ถ้าอยากมีตังค์ต้องปลูกทุเรียนผมพูดงี้ได้เลย
โอ้ ใช่ๆ
ใครอยากมีตังค์นะต้องปลูกทุเรียน
เออ
ไม่ต้องขนตังค์มาปลูกทุเรียนด้วย
เออ อยากขนตังค์มา
ทำแบบผมนี่แหละ
อยากมีตังค์ให้ปลูกทุเรียน
ให้ปลูกทุเรียน
แต่ถ้ามีตังค์แล้วไม่ต้องปลูกทุเรียนหรอกซื้อกินดีกว่าโอ้โฮ
ไม่ต้องปลูกซื้อกินเลยใช่
เออเนี่ยตรงๆฮะอย่างเงี้ยง่ายๆฟังแล้วเข้าใจง่ายนะเพื่อน
ออกดอก
เนี่ยดอกเต็มเลยเนาะ โอเคครับก็เป็น มุมแนวคิดนะเป็นเรียกว่า mindset เป็นแนวความคิดของคนทำทุเรียน
ท้ายผมจะให้ดูต้นนี้ ยังไม่ต้องเข้าไปยังไม่มีดอกดูนะ ใบเทสลาด ดูข้างในใบอ่อนแขนงเทสลาด
ครับ
เดี๋ยวดูว่าพอใบแก่ดอกจะมา
ต้นนี้นะ
ใช่ แนวน้ำนู่น
เออเออเออ
เคมีไม่มี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่มีที่ดี
แบบนี้
ผมกล้าบอกเลยว่าส่วนใหญ่ที่ดีกว่าผมแน่นอน
อืม
วิธีการ วางท่อวางอะไรระบบน้ำดีกว่าผมแน่นอน
อืมอืม
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีดอก
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวจะไม่มีลูก
โอ
อย่าไป้ท้อ
คืออะไรที่อย่าไป
นะ มีช้าหน่อยก็ช่างมัน
ตกอกตกใจ
อย่าไปตกใจ
ตกใจแล้วตกใจทุกครั้งควักตังค์ทุกที
ตก แน่นอน ถ้าเราไปบอกว่าโอ้โหทุเรียนผมไม่อ่อนไปเจออ้าวไปเร่งใบแก่นะต้องไอ้ตัวนี้ต้องตัวนี้ตรงนี้นะเอาต้องใส่ทางดินอย่างนี้นะต้องฉีดทางใบนี้ต้องมาฉีดใต้ต้นใหม่
เออ เออเออ โอ้โห
ฉีดกระตุ้นใหม่สะสมใหม่ ไม่มี
อ๋อ
<laughs> ผมไม่มีกระตุ้นอะไรอีกแล้ว
พี่เจิดปีนี้มันเป็นเพราะอากาศมันเรียกว่ามันดีมากด้วย
แน่นอน ผมว่าอากาศดีมากปีนี้
อืม
ทำไมผมบอกว่าดีมากเพราะปีที่แล้วผมดอกบานโดนฝน
อืม อา
ฟ้าปิด
ใช่
ปีนี้ไม่โดนฝนฟ้าไม่ปิด
อืม
อากาศดี
ดีมาก
เช้าเช้าลมอ่อย หัวค่ำลมโชยอ่อย ดี
อ๋อ
ผมสุมควันทุกวันนะนู่นกลางวันผมยัง
อ๋อ
นู่น กลางวันผมยังมีกองควันผมก็ยังใส่คาร์บอนของผมอยู่ทุกวัน
อ๋อ อ๋อ เออ
นี่ ผม เป็นสาเหตุที่ว่าแมลงน้อยหรือเปล่าพี่กบ
เออ ก็มีส่วน
ไม่รู้นะ
มันไล่แมลงในตัว
นู่นตะกองไหมเนี่ยตอนนี้ยังมีควันอยู่เพราะ
อืม ก็ควันยังอยู่
ผมสุมไว้ตลอด
สุมไว้
นู่นก็มีกองนู่นก็มีกองเนี่ยผมก็จะสุมของผมไว้เนี่ย
อืมๆๆครับ อะโอเคขอบคุณพี่เจิดมากสำหรับคลิปนี้เนาะ
ลมควันไว้ ครับผม ครับครับไม่เป็นไรครับผมไว้เจอกัน
เพื่อนๆฟังดูแล้วก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับ
ไว้ดูกัน <laughs> ใช่เอาไปประยุกต์ใช้กับของเรา
ถูกต้อง
ผมก็ไปเอามาประยุกต์ใช้กับของผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับพี่กบ